สวัสดีครับ สวัสดีสาวกชาว Delta Force Mobile ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคสุดสำคัญอย่างการตั้งค่ากราฟิกในเกม Delta Force Mobile นั่นเองครับ มันมีวิธีการตั้งยังไงบ้างให้มันลื่น ให้มันไม่หน่วงแล้วก็ไม่ lag นะครับ frame rate พุ่งๆ หรือว่าการตั้งค่ากราฟิกยังไงให้มองศัตรูได้ง่ายขึ้นเนี่ย คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนครับสำหรับใครที่เพิ่งโหลดมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตั้งค่ากราฟิกยังไงเล่นยังไงทำไมมันกระตุกจังเลยทำไมคนอื่นเขาเล่นแล้วมันลื่นขนาดนี้โหลด Delta Force Mobile มากะว่าจะแจ้งเกิดแต่โดนสเปคเกมคุมกำเนิดซะก่อนเอาละครับใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ไม่อยากไปงมเองไปชมในคลิปนี้กันเลยครับเอาละครับก่อนเราจะไปเริ่มกันเนี่ยวันนี้ผมมีโปรดีๆมาแนะนำครับ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 19 บาท 1 เดือนเพียงแค่ 69 บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติและโปรโมชั่นอีกเพียบเลยครับหรือใครที่อยากจัดแบบรายปีก็มีนะครับ YouTube Premium เพียงแค่ 199 บาท ยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Netflix Disney Prime Video Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกการันตีฐานลูกค้ามากกว่า 40,000 คนใครที่อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ หรือว่าแอดไลน์ได้เลยที่ @duckpm ของดีราคาดีต้องลองและจะติดใจ ส่วนใครที่มองหาร้านเติมเกม Delta Force Mobile ผมก็ต้องขอฝากร้าน Junebiko Shop ด้วยนะครับณตอนนี้เนี่ยมีแบบเติมแบบ UID แล้วก็ ID Pass นะครับถ้าแบบ ID Pass เนี่ยก็จะถูกกว่านั่นเองครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ไม่โกงไม่โยนไม่คามุยเอาเป็นว่าถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถกดไปที่ลิงก์คำบรรยายใต้คลิปได้เลยครับผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับตั้งค่าแรกเนี่ยใครที่รู้สึกว่ามองศัตรูไม่ค่อยจะเห็นเลยนะครับผมก็อยากแนะนำให้ทุกคนตั้งอันนี้มากๆครับเข้ามาที่พื้นฐานแล้วก็ต่อสู้ครับเลื่อนลงมามันจะอยู่ตรงนี้ครับนั่นก็คือหัวข้อมุมมอง FOV FPP นั่นเองครับซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทดลองให้ทุกคนดูก่อนเลยนะครับอาจจะปิดได้หมดเลย ผมจะแนะนำเสมอเลยว่าให้เปิดไว้นะครับอ่ะให้ทุกคนสังเกตที่หุ่นตัวนี้ไว้นะครับแล้วผมก็จะให้มันเห็นแบบนิดเดียวอ่ะทุกคนสังเกตนะเห็นแค่นิดเดียวนะครับแล้วเราก็มาเปิดที่เดิมแล้วเข้ามาที่ต่อสู้แล้วก็มุมมอง FPP ครับเปิดไปสุดนี่ เห็นปะคือจากเมื่อกี้เนี่ยเห็นแค่ช่วงข้อศอกนะครับอันนี้ก็เห็นเต็มตัวซึ่งแน่นอนว่าการเห็นแบบนี้มันก็ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามุมมองเนี่ยมันกว้างกว่าเดิมค่อนข้างเยอะ แล้วก็การมองศัตรูเนี่ยง่ายขึ้นแน่นอน ตั้งค่านี้ก็จะมีผลมากๆเลยครับสำหรับใครที่เล่นระยะใกล้ๆแล้วมองศัตรูไม่ค่อยเจอหรือว่าหันไม่ทันเนี่ยอันนี้จะช่วยได้ดีเลยครับไม่ว่าจะเป็นการวางเป้าหรือว่าการเห็นศัตรูไม่ว่าจะมาจากด้านซ้ายหรือว่าด้านขวานะครับจะช่วยได้เยอะมากๆเลยครับเพราะว่ามีมุมมองที่กว้างขึ้นระยะวิสัยทัศน์เราก็ดีขึ้นด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเล่นได้ดีขึ้นด้วยนะครับทุกคนผมจะแบบให้ความสำคัญกับมุมมอง FPP มากเลยนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยสำคัญจริงๆครับเอาเป็นว่ายิ่งใกล้มันก็จะยิ่งสำคัญนะครับการใช้งานตัวมุมมอง FPP เนี่ยก็จะดียิ่งขึ้นนั่นเองครับเอาละครับผมขอไว้ต่อที่ตั้งค่าสุดสำคัญต่อไปนะก็คือการตั้งค่ากราฟิกแหละครับทุกคนอันนี้สำคัญมากๆอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังนะครับเรื่องของกราฟิกเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นลื่นไหลหรือแม้กระทั่ง Ultimate เลยนะครับซึ่งอ่ะสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงใช่ไหมครับผมจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้เลยคือกราฟิกด้านบนเนี่ยถ้าหากว่าเราอยากได้ความคมชัดนะครับความคมชัดในที่นี้คือ เวลาที่มองศัตรูไกลๆนะครับภาพก็จะไม่แตกเห็นได้ชัดขึ้น ซึ่งถ้าหากว่าเราปรับไว้ที่ต่ำเนี่ยครับมันก็จะลื่นไหล แต่ถ้าถามว่ามีน้อยที่เยอะไหมใช่ครับมันจะเยอะกว่านั่นเอง ซึ่งถ้าเราจะเล่นให้มันลื่นไหลอยู่แล้วเนี่ยก็แน่นอนครับว่าเราควรจะตั้งไว้ที่ต่ำสุดหรือว่าลื่นไหลนั่นเอง ความแตกต่างเวลาที่เราปรับกราฟิกสูงเนี่ยครับมันจะเป็นพวกความคมชัดจะสูงมากนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์แสงเอฟเฟกต์เงาเอฟเฟกต์ควันต่างๆนะครับสิ่งที่แตกต่างต่อไปนั่นก็คือเวลาที่เราปรับกราฟิกสูงนะครับทุกคนการใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยมันจะสูงมากครับแบตจะร้อนเร็วแล้วก็แบตก็จะหมดไวด้วยครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราปรับต่ำเนี่ยมันก็จะประหยัดแบตมากกว่า อีกหนึ่งจุดข้อแตกต่างที่ทุกคนจะต้องรู้เลยนะครับสำหรับการปรับกราฟิกสูงเนี่ยซึ่งอันนี้เนี่ยมันมีผลมากๆเลยนะครับเพราะว่าการที่เราปรับกราฟิกสูงเนี่ยมันจะทำให้ FPS เราเนี่ยมีโอกาส drop นะครับอาจจะ drop บ้างเป็นบางครั้ง มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเวลาที่เครื่องเราร้อน เพราะว่าเราปรับกราฟิกสูงครับเครื่องร้อนแบตน้อยอ่ะนี่เลยครับมันจะพ่วงกันมาแบบรัวๆเลยนะ ถ้าในความคิดเห็นผมนะครับสำหรับความเหมาะสมนะสำหรับใครที่อยากจะปรับกราฟิกสูงนะครับอ่ะก็อาจจะเอาไว้อัดคลิปหรือว่าเน้นภาพสวยๆไปเลยนะครับแต่มันก็จะแบบไม่ค่อยได้ลื่นไหลขนาดนั้น ในส่วนของประสิทธิภาพการโหลดเนี่ยครับ การที่เราปรับกราฟิกสูงมากๆเนี่ยครับ มันก็จะทำให้เวลาที่โหลดภาพเนี่ยมันช้ากว่าเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย แต่มันถือว่าช้ากว่านั่นเอง ซึ่งถ้าใครที่อยากได้ลื่นที่สุดเลย ผมแนะนำว่าให้ปรับเป็นลื่นไหลนั่นเอง เข้าใจง่าย ๆ ประมาณนี้เลยสำหรับใครที่ยังงงอยู่ว่า เอ้า สุดท้ายแล้วมันต่างกันยังไง เวลาที่เรามาเปรียบเทียบกันเนี่ย มันก็แทบจะไม่เห็นข้อแตกต่างเลยใช่ไหม แต่ตรงนี้คือข้อแตกต่างที่แบบโคตรสำคัญเลย เอาละครับผมขอไปต่อที่อีกหนึ่งสิ่งสำคัญสำหรับการตั้งค่ากราฟิกนั่นก็คือหัวข้อ frame rate นั่นเองครับ ซึ่งอันนี้ผมอยากให้ความสำคัญแบบโคตรๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราตั้งไม่ดีหรือว่าตั้งผิดเนี่ยมันจะทำให้เครื่องเราเนี่ยจากเป็นเครื่องที่แรงนะครับ มันก็จะทำให้มีการกระตุกหน่วงแล้วก็ lag มากๆครับ ซึ่งเล่นโคตรยากยากมากๆเลยนะครับ คือถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็เล่นไม่ได้เลย มาเดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับ frame rate เนี่ยมันจะมีให้เราตั้งที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ต่ำปานกลาง สูงแล้วก็สูงมากแล้วก็ 90 fps 120 fps 144 fps อ่ะทุกคนสงสัยไหมว่าอันเนี้ยมันสำคัญขนาดไหน บอกเลยว่าถ้าหากว่าเราตั้งไว้น้อยนะครับ มันก็จะกระตุกมากๆเลยอ่ะทุกคนสังเกตได้จากตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่ต่ำสุดดูครับ ประมาณนี้เลย ซึ่งบอกเลยว่ามันมีอาการกระตุกที่ค่อนข้างเยอะนะครับไอ้ตรงนี้มันไม่ได้เป็นเพราะว่าเครื่องเราไม่แรงนะครับ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเราไปจำกัดตัว frame rate ของเขานั่นเองครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราอยากได้ลื่นที่สุด ผมแนะนำว่าให้เราปรับให้ได้สูงที่สุดเท่าที่เครื่องเราจะปรับได้เลยครับอ่ะทีนี้ทุกคนก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมของผมเนี่ยอ่ะดูในคลิปผมใช่ไหมทำไมของผมปรับสูงมากได้ แต่ทำไมผมไปดูของตัวเองเนี่ยครับมันได้แค่แบบเฮ้ยทำไมมันได้แค่ปานกลางหรือว่าได้แค่สูงใช่ไหมเออทีเนี้ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันอยู่ที่สเปคของมือถือนั่นเองครับ อย่างของผมเนี่ยผมใช้เป็นตัวของ iPhone 11 ธรรมดานะครับ มันก็จะได้ 60 fps นั่นเอง ผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยผมสามารถแนะนำได้ แต่ว่าจะแนะนำได้แค่ของ iOS นะครับ ซึ่งของ Android เนี่ยผมไม่ได้เคยใช้เล่นเกม FPS มาก่อนนะครับ เอาเป็นว่าผมก็จะแนะนำในส่วนที่ผมรู้แล้วกัน ผมจะรู้ของ iOS แล้วกัน เอางี้ถ้าใครที่สนใจแบบเอ้ยผมอยากเล่นเกม Delta Force มาก ผมชอบเกมนี้ และอยากได้มือถือสักเครื่องหนึ่งถ้าอยากให้ผมแนะนำนะ ผมอยากให้ไป iPhone ครับ แต่ว่า Android มันก็อาจจะดีใช่ไหมแต่ผมไม่ถนัดด้านนี้จริงๆครับสำหรับ Android นะ แต่ถ้า iPhone เนี่ยมันมีความเสถียรที่สูง เอางี้ละกัน สเปคขั้นต่ำของ iOS ที่จะเล่นเกม Delta Force ได้เนี่ยนั่นก็คือ iPhone 7 แล้วก็ iPhone 8 iPhone SE 2 นั่นเองครับ อันนี้เนี่ยจะสามารถตั้ง frame rate ได้ที่ 60 frame rate นะครับทุกคน 60 fps นั่นแหละ ถือว่าระดับนี้ก็เท่ากับของผมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 7 iPhone X iPhone XR XS หรือว่า 11 11 Pro Max 12 12 Pro Max เนี่ยก็จะได้แค่ 60 fps เท่านั้นนะครับ ทุกคนจำตรงนี้ไว้เลยนะ ถ้าหากว่าจะซื้อมาเล่นเกม Delta Force เนี่ย ผมแนะนำว่าให้ซื้อเป็น iPhone 13 ขึ้นไปนะครับ iPhone 13 iPhone 13 Pro Max 14 15 อ่ะ อันนี้เนี่ยก็จะได้ถึง 60 ถึง 90 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น iPhone 15 เนี่ยทุกคนมันสามารถปรับได้ถึง 120 fps เลยนะครับ ซึ่งมันถือว่าสูงมากๆเลยนะ แต่ทีนี้ครับผมมองว่าถ้าจาก 60 เป็น 90 เนี่ยอาจจะต่างไม่เยอะมากแต่ต่างนะ ผมมองว่ามันต่างแล้วมันลื่นไหลนะครับ แต่มันไม่ได้แบบเยอะเวอร์ขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าจาก 30 fps เนี่ยมา 60 ผมบอกเลยว่า โอ้โห สวรรค์เลย ใครที่เล่น FPS น้อยๆมาแล้วมาเล่น 60 fps เนี่ยจะแบบโคตรฟินเลยครับ ซึ่งเอาเป็นว่าผมก็จะแนะนำอย่างนี้ละกัน iPhone 13 ขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ 90 fps แล้วนะทุกคน ถึงผมจะบอกว่าได้ 90 fps แต่ว่าถ้าเราไม่ได้มาตั้งตัวที่ปลดล็อก frame rate มันเนี่ย มันก็จะแบบ stop แค่นั้นแหละ เราตั้งไว้ 30 มันก็ได้แค่ 30 เอาละครับ ก็อยากจะแนะนำตรงนี้ทุกคนแบบเข้าใจแบบละเอียดละเอียดเลย ผมขอไปต่อที่หัวข้อต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของสไตล์กราฟิกเนี่ยผมว่ามันก็มีผลนะครับ มันมีให้เลือกทั้งหมด 4 แบบเลยอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วเราสบายตาหรือว่าเราถนัดก็ใช้อันนั้นนะครับ ซึ่งผมมองว่าสมจริงมันค่อนข้างที่จะมืดนะครับ ส่วนตัวแล้วถ้าอยากให้มันแบบสบายตานิดนึงก็ใช้เป็นภาพยนตร์หรือเบาก็ได้นะครับ มันจะสบายตา แต่ว่าอันสุดท้ายเนี่ยมันจะเน้นสีสดนั่นเองครับ ผมจะใช้อันนั้นเพราะว่าสีมันจะสดมากๆเลย ถ้าใครคิดว่ามันยังมองง่ายไม่พอสิ่งนี้ก็ช่วยได้ครับ มันจะเป็นปัญหามากๆเลยครับสำหรับใครที่เล่น scope เล็กและซูมไป เอ้ยทำไมมันมองหาศัตรูไม่เจอหรือว่าตัวละครเล็กเหลือเกิน มันจะแก้ยังไง ซึ่งอันนี้เนี่ยมันมีวิธีแก้อยู่นะครับ ทุกคนเห็นปะคือตัวละครของศัตรูเนี่ยมันเล็กมากครับ บางทีเรามองไม่เห็นวิธีแก้ที่ง่ายที่สุดให้เรามาปรับแต่งปืนก่อนเลยครับ จากนั้นกดไปที่ scope แล้วก็ใส่ไปเลยครับไอ้ศูนย์เล็งจับความร้อนเนี่ยอะใช่ไหมมันจะช่วยได้เยอะนะครับ อยากรู้ว่าช่วยเยอะไม่เยอะนี่เลยอ่ะนี่ครับไม่เด่นก็ให้มันรู้ไปนะครับซึ่งมันช่วยได้เยอะนะครับ ใครที่รู้สึกว่าผมเล่นตัวของศูนย์เล็ง red dot เนี่ยมันมองไม่เห็นไอตัวของ infrared scope อันนี้เนี่ยมันจะทำให้เด่นขึ้นชัดขึ้นและแน่นอนครับว่าในส่วนของ scope ไกลๆมันก็มีเหมือนกันครับทุกคนนี่ฮะใครที่ซูมไปแล้ว จากปกติที่มองไม่ค่อยจะเห็นเนี่ยมาใช้พวกศูนย์เล็งจับความร้อนอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะ มากๆเลยครับแต่มันยังมีอีกหนึ่งวิธีครับสำหรับใครที่คิดว่าแค่นี้มันยังไม่พอครับขอไปต่อเลยมามันก็คือการปรับจูน scope ให้มันซูมได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับนี่เข้ามาเลยเดี๋ยวผมจะลองให้ดูก่อนเลยนะครับศูนย์เล็งอันนี้เดี๋ยวเราจะทำการปิดไปให้หมดก่อนเลยนะครับไม่ว่าจะอันบนหรือว่าอันล่างนะครับจากปกติถ้าหากว่าเราปิดไว้นะครับเวลาที่เราซูมให้ทุกคนสังเกตตัวนู้นเลยนะครับนี่ก็จะตัวขนาดเล็กประมาณนี้ครับซึ่งมันมองยากพอสมควรเลยนะครับถ้าหากว่าไม่ได้ใส่ศูนย์เล็งของตัวจับความร้อนเนี่ยก็จะมองยากมากทีนี้เดี๋ยวเรามาปรับจูนกันครับเข้ามาแล้วก็เข้าไปที่เดิมเปิดให้สุดไปเลยนะครับอันบนเนี่ยก็จะขยายได้เยอะขึ้นส่วนอันล่างเนี่ยครับก็จะทำให้เวลาที่เราซูมเนี่ยมันเข้าใกล้กับม่านตาเรามากยิ่งขึ้นนะครับ scope ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองแบบเดิมครับตัวเดิมเลยจัดไปครับนี่เป็นไงมันก็จะชัดขึ้นเลยนะครับจากปกติเนี่ยไกลๆแทบจะมองไม่เห็นเลยครับคือมันเล็กมากทีนี้เนี่ยเวลาที่เราซูมมันก็ทำให้เห็นได้ชัดขึ้นนะครับแล้วในส่วนของ scope ไกลๆเนี่ยมันก็สามารถปรับได้หมดเลยนะครับคือมันปรับได้ทุก scope เลยอันนี้มันช่วยได้นะคือใครที่แบบโอ้ยผมไม่ไหวจริงๆครับผมมองไม่เห็นมันไกลเกินไปมาปรับตรงนี้เลยก็ต้องบอกเลยว่าถ้าหากว่า2สิ่งนี้เราตั้งค่าแล้วก็เราปรับจูน combo คู่กันเนี่ยมันจะช่วยเราได้เยอะมากๆเลยครับจากคนที่มองไกลๆไม่ค่อยเห็นนะครับเอาตัวของศูนย์เล็งที่มันจับความร้อนหรือว่าอินฟราเรดเนี่ยมาช่วยแล้วที่สำคัญเนี่ยเราได้ปรับจูนตัวของ scope ทำให้มันมีการขยาย scope ที่มากขึ้นแล้วก็เข้าใกล้ม่านตามากขึ้นไกลๆกลางๆก็ยิงได้ดีขึ้นแน่นอนครับสำหรับใครที่หาศัตรูไม่เจอหรือมองศัตรูไม่ค่อยจะเห็นเนี่ยวิธีสุดท้ายของผมแล้วนะครับวิธีนั้นนั่นก็คือการเล่นตัวละครสาย recon อย่างเช่นลูน่านั่นเองครับหรือไม่จะเป็นแฮกคลอก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็แนะนำเป็นลูน่าก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยสามารถยิงธนูสอดแนมได้เอาดิทีนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะมองเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับจากปกติเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นศัตรูเลยผมเชื่อว่าอันนี้เนี่ยบางคนที่มองไม่เห็นจริงๆมันก็อาจจะเป็นแบบข้อเสียหรือว่าจุดอ่อนไปเลยก็ได้นะครับยิงคมยิงแม่นจริงแต่ว่าหาไม่เจออันนี้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับผมคิดว่าการทดแทนด้วยมุมมองความกว้างแล้วก็ frame rate การปรับกราฟิกการปรับโทนสีของภาพแล้วก็การใส่ scope จับความร้อนรวมไปถึงการจูนศูนย์เล็งให้มันขยายมากขึ้นทีนี้ปิดจบด้วยการใช้ตัวละครสายสแกนอย่างพวกลูน่าหรือว่าแฮกคอลเนี่ยอันนี้เชื่อว่าน่าจะช่วยทุกคนได้แน่นอนนะครับคือถ้ามันไม่ได้นี่ก็ผมไม่รู้จะแนะนำยังไงแล้วนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นวิธีที่ผมได้ไปเค้นมาแล้วนะพยายามหาวิธีที่แบบเอ้ยมันมีอะไรอีกบ้างที่มันแบบพอจะได้มากกว่านี้อีกไหมประมาณนี้แล้วกันผมคิดว่าตัวละครอย่างลูน่าเนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์แก้ปัญหาตรงนี้ได้ดีพอสมควรเลยนะครับน่าจะประมาณ 40% 50% เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยยิงขึ้นฟ้าไปปุ๊บคือมันสแกนแบบทั่วเลยนะเห็นหมดเลยนะครับเราก็จะเห็นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทีนี้มันไม่ต้องระวังแบบว่าเอ้ยซ้ายจะมาหรือเปล่าขวาจะมาหรือเปล่าหรือว่าหลังจะมานะก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Big Boss นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับก่อนจะจากกันไปใครที่สนใจไม่ว่าจะ YouTube Premium หรือว่าร้านเติมเกม Delta Force เนี่ยก็สามารถกดไปที่ลิงก์คำบรรยายใต้คลิปได้เลยครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย